ในปี สองพันสิบสาม ชายหนุ่มผู้ติดอินเทอร์เน็ตชาวรัสเซียอายุ สิบเก้า ปี ชื่อวิทาลิก ได้ทำการวิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับบิตคอยน์ เขาแนะนำให้ผู้พัฒนาหลักของบิตคอยน์ปรับปรุงโปรแกรมการพัฒนา
แต่เขาถูกปฏิเสธ ดังนั้นชายหนุ่มที่มี ไอ คิว สองร้อยห้าสิบเจ็ด จึงตัดสินใจพัฒนาแพลตฟอร์มสกุลเงินเสมือนใหม่ล่าสุด จากนั้นสกุลเงินดิจิทัลที่เรียกว่า บิตคอยน์ สองจุดศูนย์ ถือกำเนิดขึ้น นั่นคือ อีเทอร์ ไม่กี่ปีต่อมา ราคาของ อีเทอร์ พุ่งสูงขึ้นเกือบ สองพัน เท่า และชายหนุ่มที่ติดเน็ตคนนั้น จึงมีมูลค่ามากกว่า สี่หมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เหตุใด อีเทอร์ จึงสามารถดึงดูดความสนใจจากสถาบันการลงทุนจำนวนมากบนโลกนี้ได้ สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ AETOS Trading หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฉันเกลนเป็นนักวิเคราะห์การตลาดของคุณ วันนี้เรามาพูดถึง Ether และ Ethereum เราอาจเคยได้ยิน Ether และ Ethereum งั้นเรามาพูดถึง Ethereum กันก่อน Ethereum เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้บล็อกเชน และ Ether เป็นสกุลเงินของแพลตฟอร์ม ในฐานะองค์กรอิสระ หัวใจหลักของแพลตฟอร์มคือสัญญาอัจฉริยะที่พัฒนาด้านซอฟต์แวร์และการกระจายอำนาจ เพื่อทำความเข้าใจว่า Ether และ Ethereum ทำงานอย่างไร เราจะให้ตัวอย่าง หากคุณเปิดบริษัทจัดซื้อในออสเตรเลีย คุณได้ก่อตั้งโดยใช้ชื่อแคนการูไดกู ในเวลาเดียวกัน คุณได้ออกสกุลเงินเฉพาะที่ใช้ในองค์กรชื่อสกุลเงินจิงโจ้ ต่อมาคุณมีนักลงทุน ห้าสิบ คน และพวกเขากลายเป็นนักลงทุนรายแรกของแคนการูไดกู พวกเขาใช้อีเทอร์ในมือเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญจิงโจ้ กระบวนการระดมทุนสาธารณะเริ่มต้นนี้เรียกว่า ไอ ซี โอ Initial Coin Offering เนื่องจากการดำเนินการข้างต้นเสร็จสมบูรณ์บนแพลตฟอร์ม Ethereum จากนั้นในฐานะผู้ก่อตั้งบริษัท คุณมีสิทธิ์จะกำหนดกฎเกณฑ์โดยผ่านสัญญาอัจฉริยะ ตัวอย่างเช่น นักลงทุนจำเป็นต้องพยายามหาทางเพื่อให้ได้เหรียญจิงโจ้ใหม่ ในทางกลับกัน เมื่อคุณต้องการใช้อีเทอร์ของนักลงทุนเพื่อขยายขนาดการผลิต ซึ่งจะต้องได้รับการอนุมัติจากนักลงทุนส่วนใหญ่ด้วย กระบวนการเหล่านี้จะถูกบันทึกโดยบล็อกเชน หากคุณนำอีเทอร์ของนักลงทุนออกไปโดยไม่ทำตามสัญญา ผู้เข้าร่วมบล็อกเชนทุกคนจะรู้ว่าคุณเป็นผู้โกงหรือทุจริต โดยสัญญาอัจฉริยะนี้จะกำหนดบทลงโทษกับคุณ แต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ผลประกอบการของแคนการูไดกูก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นมูลค่าของเหรียญจิงโจ้จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ ภายใต้สมมติฐานนี้ นักลงทุน ห้าสิบ คนแรกสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญจิงโจ้เพื่อรับอีเทอร์ได้มากขึ้น จากนั้นแปลงอีเทอร์เป็นสกุลเงินอื่น เช่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือดอลลาร์ออสเตรเลีย นี่คือสัญญาอัจฉริยะโดยใช้หลักการกระจายอำนาจและการพัฒนาโปรแกรมของ Ethereum เช่นเดียวกับตัวอย่าง การใช้งาน Ethereum จำนวนมากยังคงอยู่ในขั้นตอนของแนวคิด โดยยังคงมีการปรับปรุงและทำให้สมบูรณ์แบบอย่างต่อเนื่อง แต่โอกาสความเป็นไปได้ของ Ethereum ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นราคาของ Ether ซึ่งเป็นสกุลเงินที่หมุนเวียนบนแพลตฟอร์ม จึงพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กรุณากด Subscribe ช่องของเรา ฉันเกลนเป็นนักวิเคราะห์การตลาดของคุณ เราจะมาพูดถึง Litecoin กันในครั้งหน้า